นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ New Mazda CX-3 2018 ยังคงยึดหลักการออกแบบบนพื้นฐานแนวคิดโคโดดีไซน์ แต่ให้ความรู้สึกที่โฉบเฉี่ยวล้ำสมัยมากกว่า Mazda CX-3 รุ่นก่อน การเปลี่ยนแปลงภายนอกมีให้เห็น 5 จุดคือ กระจังหน้าลายใหม่ กรอบไฟตัดหมอกสีดำเงา ไฟท้ายที่ถอดแบบมาจากรุ่น All New CX-5 ที่เพิ่งเปิดตัวไปมาใส่แทน ล้ออลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้ว และแถบโครเมียมสเกิร์ตด้านข้างทั้งซ้ายและขวาที่ใหญ่ขึ้น ยาวพาดไปจนถึงด้านหน้าทั้งสองข้างเช่นเดียวกัน การตกแต่งที่เสา A B C เป็นสีดำเงา ต่างจากรุ่นก่อนที่เป็นสีดำด้าน ทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ New Mazda CX-3 2018 ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น โดยการนำเอาดีไซน์ที่อยู่ใน All New CX-5 และ Mazda 3 เข้ามาใช้ มีการเปลี่ยนแปลงวัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในให้ดีขึ้น ไฮไลท์ภายในห้องโดยสาร อยู่ที่คอนโซลกลางมีการตัดเบรกมือออก และเพิ่มระบบเบรกมือไฟฟ้าเข้าไปแทนที่มาพร้อมกับ Auto Hold ที่เพิ่มเข้ามา และสวิตช์ควบคุม Sensor Commander พื้นที่ใช้สอยตรงกลางมีมากขึ้น ทำให้มีช่องเก็บของและผนังวางแขนตรงกลางเพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่ แถบคอนโซลด้านหน้าเปลี่ยนมาใช้วัสดุการตกแต่งด้วยหนังกลับ เย็บตะเข็บด้วยสีเทา ช่องแอร์ดีไซน์ใหม่ เปลี่ยนเบาะนั่งใหม่ เน้นสีดำตัดกับสีเทาเล็กน้อย และหลังคาซันรูฟที่ถูกติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นท็อป นอกจากนั้นยังมีจอทัชสกรีน 7 นิ้ว แสดงเมนูสั่งงานจากระบบ MZD Connect และจอใส Active ที่เราคุ้นเคยกันใน Mazda ทุกรุ่นก็ไม่ได้ขาดเช่นเดียว เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในห้องโดยสารจากรุ่นเดิมที่ให้อารมณ์แบบสปอร์ต แต่ New Mazda CX-3 2018 ให้ความรู้สึกที่หรูหรามากขึ้นและลงตัว Mazda CX-3 2018 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ทางเลือกทั้งเบนซินและดีเซล สำหรับเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน Direct Injection ขนาด 2.0 ลิตร รองรับน้ำมัน E85 ให้กำลังสูงสุดที่ 156 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 204 นิวตันเมตรที่ 2,800 รอบต่อนาที เครื่องยนต์ Skyactiv Diesel Direct Injection 1.5 เทอร์โบ 4 สูบ 16 วาล์ว ให้กำลังสูงสุด 105 แรงม้า ที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 270 นิวตันเมตร ที่ 2,500 รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยระบบ Skyactiv Drive เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด Mazda ยังใส่ใจในเรื่องความปลอดภัย บอกเลยว่า New Mazda CX-3 2018 คือรถยนต์ที่มีระบบความปลอดภัยมากที่สุด ในบรรดารถยนต์ segment เดียวกัน เมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์ค่ายอื่นๆ โดยเทคโนโลยี iActive Sense มีให้ถึง 9 ระบบ โดยระบบตรวจจับรถจากด้านข้างและด้านหลังที่ใกล้เข้ามาในบริเวณจุดบอด และระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ทั้งสองระบบจะเป็นระบบมาตรฐานในทุกรุ่น ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นและอีก 7 ระบบที่เหลือจะมีอยู่ร่วมกันในรุ่นท็อป ทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล ได้แก่ ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน ระบบปรับไฟหน้าสองพื้นเพื่อให้การขับขี่ที่ปลอดภัย ระบบเตือนเมื่อพบพฤติกรรมความเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบช่วยปรับระยะห่างจากรถคันหน้าอัตโนมัติ ระบบช่วยเลี่ยงการชนโดยจับระยะห่างจากคันด้านหน้าและด้านหลัง ระบบช่วยเตือนและเบรกอัตโนมัติ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่